เพียงแค่มองในตาก็รู้ว่าเราชอบกัน แต่เราสองคนต้องเก็บมันไว้ ในเมื่อความเป็นจริงก็รู้กันในหัวใจ เรายังเป็นได้แค่เพียงเพื่อนกัน
น้ำมนต์ ดื่มน้ำหน่อยนะ พี่กัน นี่เจอกันสอนเหรอคะ
ไม่เจออ่ะ
มีนถ้าอย่างนั้นฉันไปตามหาพันสอนก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก ฉันว่ารอพี่พาดกลับมาก่อนดีกว่านะแกเย็นๆนะ
ฉันอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วตอนนี้พันสอนเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
น้ำมนต์ อย่าทำอะไรวู่วามนะ
น้ำมนต์พันสอนพันสอนกลับมาแล้ว
พันสอน พันสอนพันสอนหายไปไหนมาพี่เป็นห่วงแทบแย่เลยรู้ไหมคิดว่าจะไม่ได้เห็นหน้าพันสอนแล้ว ขอบคุณนะคะพี่พาดขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ความจริงเธอน่าจะขอบคุณประนอมมากกว่านะเพราะประนอมเป็นคนตามหาตัวพันสอนเจอ
เอ่อที่จริงแล้วคุณชายทัศน์เป็นคนเจอคุณพันสอนต่างหากล่ะคะ
แต่ถึงยังไงเธอก็น่าจะขอบคุณประนอมเพราะประนอมเป็นคนสังเกตว่าพันสอนได้หายตัวไป ถ้าไม่ได้ประนอมเราอาจจะเจอพันสอนในสภาพที่แย่กว่านี้ก็ได้
ขอบคุณนะคะพี่นอม น้ำมนต์พาน้องกลับได้แล้วใช่ไหมคะ ป่ะพันสอนเก็บของกลับบ้านกัน
น้ำช่วยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ น้องน้ำมนต์น้ำมนต์ดูแลเองได้เดี๋ยวพี่พาจะมาว่าน้ำมนต์เอาอีก
คุณพาดไม่เคยว่าอะไรคุณน้ำมนต์เลยนะคะ
ไม่ต้องพูดค่ะ น้ำมนต์รู้ว่าพี่พาดคิดอะไร น้ำมนต์เป็นพี่ที่ไม่เอาไหนน้องหายไปทั้งคนแต่กลับไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แต่ที่พันสอนหายตัวไปอ่ะก็เป็นความผิดของเธอด้วย
แต่น้ำมนต์
เออ ถ้าจะโทษโทษผมนะครับ ที่มันสอนหายตัวไปเนี่ยเพราะผมดูแลไม่ดีเอง
ไม่ต้องโทษใครทั้งนั้นละค่ะคุณพันสอนกลับมายังปลอดภัยก็ดีแล้วนะคะ
นั่นสิครับ ผมว่าเรารีบพาพันสอนกลับบ้านดีกว่า แล้วก็จะบอกน้าอ่อนหรอกว่าพันสอนหายตัวไปแค่รู้ว่าหายมากับเราเนี่ยก็คงตกใจแทบแย่แล้วนะครับ
นี่ยังไม่มีใครโทรบอกบ้านสอนอะไรเลยว่าพันสอนอยู่กับเราอ่ะ
เฮ้ยตายจริง ตอนนี้คุณผู้หญิงคงเป็นห่วงคุณพันสอนแย่เลยอะ เรารีบกลับกันเถอะนะคะคุณน้ำมนต์
พันสอน
ประนอม มีอะไรก็โทรหาเราได้นะ
พันสอนพันสอนลูกแม่กลับมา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 พันสอน กลับมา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  พันสอน พันสอน พันสอนลูกแม่ พันสอน พันสอนเป็นยังไงบ้างลูกพันสอนลูกหายไปไหนมาลูกรู้ไหมว่าแม่เป็นห่วงลูกมากแค่ไหนพันสอนลูกหายไปไหนมาวันหลังอย่าทำอย่างนี้อีกรู้ไหมลูก พันสอน เฮ้ย ขาลูกไปโดนอะไรมา ลูกเจ็บไหมพันสอน ลูกเจ็บไหมเจ็บไหมลูก พันสอน วันหลังอย่าทำอย่างนี้กับแม่นะลูกรู้ไหมว่าแม่ห่วงลูกแทบขาดใจรู้ไหมพันสอน
ผมขอโทษครับคุณแม่
แค่ขอโทษอย่างเดียวไม่พอหรอกนะพันสอน เธอขึ้นไปที่ห้องของเธอเดี๋ยวนี้แล้วเดี๋ยวน้าจะตามไปจัดการกับเธอทีหลัง
พันสอนไปกับแม่นะลูก ไป ห้องกับแม่เดี๋ยวแม่ดูแลลูกเองนะเจ็บไหมลูก
ประนอม เธอรู้เห็นเรื่องที่พันสอนหายตัวไปหรือเปล่า
เปล่านะคะ เราไม่รู้จริงๆค่ะว่าคุณพันสอนแอบขึ้นรถมารู้อีกทีก็ไปถึงไร่บุริศราวันแล้วค่ะ
แล้วทำไมเธอไม่ได้โทรบอกฉัน
เออ น้อมลืมค่ะ น้อมขอโทษจริงๆนะคะ
ลืม ประนอม นี่ เรื่องสำคัญแบบนี้นี่เธอลืมได้ไงฮะประนอมเธอนี่มันเหลวไหลจริงๆเลยนะเธอรู้หรือเปล่า ว่าที่บ้านเนี่ยเขาตามหาพันสอนให้วุ่นไปหมดอะ
ผมว่าเนี่ย คุณแม่บ้านตั้งใจลืมมากกว่าครับ
หมายความว่ายังไง
ที่ประนอมไม่คิดจะโทรบอกอ่ะก็เพื่อที่จะให้คุณพรพันธ์ต่อว่าครูชัยที่ดูแลคุณพันสอนไม่ดีไงล่ะคะ
ใช่ค่ะเพื่อพวกเราจะได้โดนหางเลขไปด้วยไงคะ
ใช่ค่ะ
ฉันจะทำอย่างนั้นทำไมอะคะ
คุณนอมต้องการมาแทนที่ผมไงครับ ตั้งแต่คุณนอมมาทำงานที่เนี่ยก็ก้าวก่ายหน้าที่ผมตลอดเลย
ฉันไม่เคยคิดจะแย่งงานใคร
แล้วก็จะได้แก้แค้นกัญญากับสายใจที่ไปรายงานคุณพรพันธ์เรื่องที่ประนอมอ่ะมีผู้ชายมาหาบ่อย
ๆประนอมก็เลยแอบพาคุณพันสอนไปเพื่อที่จะได้ป้ายความผิดให้กับพวกเราสามคนนะคะ
ใช่ค่ะใช่
คุณแม่บ้านทำแบบนี้ ผมยอมไม่ได้นะครับ คุณพรพันธ์ครับ แบบนี้ต้องไล่ออกนะครับ
จริงหรือเปล่าน้ำมนต์ ที่ประนอมตั้งใจพาพันสอนไปด้วย
เจอตัวพันสอนแล้ว โอ้ยโล่งอกไปทีเนี่ยต้องขอบคุณคุณพระคุณเจ้าจริงๆ
โชคดีจริงๆเลยนะคะที่คุณชายไปเจอพันสอนเข้าอ่ะ และตอนนี้ทางบ้านสอนนาลัยอ่ะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าพันสอนปลอดภัยดีแล้ว
ก็น่าจะรู้แล้วล่ะครับ
ป่านนี้ก็คงกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ
ดี พันสอนน่ะได้รับบทเรียนราคาแพงอย่างเงี้ยคงจะเข็ดไปอีกนานชละ
หวังว่าผู้ใหญ่ก็คงจะได้เรียนรู้ด้วยเหมือนกันค่ะ
เจอตัวพันสอนแล้วก็คงหมดเรื่องกันสักทีนะคะ
ยังไม่หมดเรื่องหรอก เรื่องที่พันสอนทำให้งานวันนี้ล่าช้าไม่เป็นไปตามกำหนด ผมคงจะต้องคุยกับบ้านสอนอะไรหน่อยละ
โธ่ทัศน์อย่างนี้เดี๋ยวคุณประนอมเขาก็เดือดร้อนหรอก
ช่วยไม่ได้นี่ ยังไงเรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบ
เป็นไงบ้างไม่มีใครโดนไล่ออกใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราได้ตัวคุณพันสอนกลับมาแล้วเนี่ยคงไม่มีใครโดนไล่ออกหรอกมั้งป้า
คุณพรพันธ์น่ะไม่ไล่พวกเราออกแน่
เนาะคนที่จะถูกไล่ออกนะก็คือยายนอมต่างหาก
ใช่
เดี๋ยว นี่ แม่บ้านประนอมเขาทำผิดอะไรทำไมถึงโดนไล่ออกจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ก็ทำผิดฐานที่ทำให้พวกเราหมั่นไส้น่ะสิ
โอ้
อย่างนี้แหละที่เขาว่าทำดีได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัย
อืม แต่มันก็ห้าสิบห้าสิบนะ
อืม
คุณพรพันธ์จะเชื่อเราไหมเนี่ย
นั่นสิคุณน้ำมนต์ยิ่งสนิทกับยายนอมอยู่ด้วยเห็นมีเรื่องทีไรนะแก้ตัวให้ตลอด
พ่อพ่อหยุดหยุดฟัง นั่นมันข่าวเก่าแล้วข่าวใหม่ล่าสุดตั้งใจฟังให้ดี คุณน้ำมนต์นี่แหละ
มีด้วยเหรอ
ที่จะทำให้ประนอมเด้งออกจากบ้านหลังนี้
เฮ้ย
เป็นความผิดของพี่นอม คนเดียว